นี่19 20อะยาย
เสียง
เนี่ยทำพรุ่งนี้ได้ไว ถ้ารอให้เปิดแบ็คยังไงก็ได้ ไม่ได้แม่ โอ้ยปีนั้นขายอะไรบ้าง
ขายของถ้าสมมุติขายดีอ่ะขายไม่เหนื่อยเลยเนาะขายมันเลย
ใช่ ขายยากหวยโอ้
มีกำลังใจ
ใช่มันหนูนี่ทีแรกบอกไม่มีแรงไม่มีแรงพอขายได้แล้วก็โอ้โหลุกแต่เช้าเลย
อย่างนั้นแหละลูกค้าชีวิตอย่างเรามันต้องใช้อย่างนั้นแหละ
ใช่
ถ้าไม่เอาอย่างนี้เราจะทำยังไงล่ะ
เมื่อวานตลาดนัดเทศบาลมีแม่ค้าสี่แผง มีอีต้นมียำแล้วก็อะไรอีกสองแผงก็ไม่รู้
เขาก็ปิดหมด
เหรอ
ใช่เขาปิดหมดเลยเขากลัวกัน
ต้นจะขายไหมวันนี้
ตลาดหยุด3 วันค่ะจ๊ะ หยุด3 วัน เนี่ยนี่แหละเดี๋ยวเพื่อนมาอีกสองคนมาสู่ แต่ว่าที่นี่ส่วนมากคนออก3 โมง4 โมงเนาะเย็นเย็น แต่ถ้ามาจอดกลางวันอย่างนี้ได้สัก300-400ก็กำไรแล้วเนาะ <laughs> ระหว่างคอยเวลา
เราอย่าไปหวังมาก
ใช่
ถ้าเราออกมาตอนเย็นพอมาโอเคถ้าเกิดออกมาช่วงเย็นไม่มีคนล่ะ
ถ้าเราออกมาเร็วเราก็ได้เรื่อยๆอืมถ้าฝนตกอ่ะตกตอนเย็นอ่ะประจำเลย
ใช่เพราะช่วงนี้ฝนตกช่วงบ่าย
ใช่
ที่ลองไปเอานางค่ะ
วันอะไรแล้ว
ไอ้
ซื้ออะไรนะ พี่หญิงซื้อน้ำให้หนูแพ็คกับเนี่ยน้ำเนี่ย
น้ำอะไร
อันเล็กอันเล็กนะ
ที่ไหน
เนี่ย พี่หญิงมาซื้อที่ไหน
ไม่พี่ยังไม่ได้ไป
อ๋อแม่แป้ง
บอกว่าไม่
แม่แป้ง เนี่ยของหนูก็มี
สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม
ไม่เว้เหลือเชื่อเลย ไว้แต่ตังค์ ไม่ได้ขายมั้ง
เอาอะไรดีคะ ดูก่อนค่ะ ไก่หยองธรรมดาไก่หยองพริกเผาไก่หยองมายองเนสค่ะมีข้าวโพดมีเผือก โดนัทน้ำตาลค่ะแล้วก็ใบเตยช็อกโกแลตค่ะ อันนี้จะเป็นกล่อง20ค่ะ
เนี่ยเนาะ เดี๋ยวตัวนี้
อะไรดีคะ
เอานะ
เอา
นวมมีข้าวโพดเผือกไก่หยอง
ค่ะ
พริกเผา
ใช่แล้วก็ไก่หยองมายองเนสปูอัดมายองเนสพิซซ่ารวมอันนี้จะเป็นพิซซ่าปูอัดอย่างเดียวค่ะอันนี้จะมีทั้งไส้กรอกทั้งปูอัด
มายองเนส เอาหนูว่าไง เอาเลือกเลย
เอา
<laughs>
ไก่หยองมายองเนส
ไก่หยองมายองเนสค่ะกับอะไรดีคะ
กับ พิซซ่าปูอัด
ได้ค่ะเด็กๆชอบพิซซ่าปูอัดกัน ขอบคุณนะคะ
กินแล้ว
มองมาแต่ไกลแล้วใช่ไหมเมื่อกี้บอกให้แม่บนก็มา
ใช่ ไปเลี้ยวนู่น
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
คิ้วแม่ค้าหาย
อะไร
นี่ไงบางอาวุธ <laughs> ฉีดทุกครั้งที่รับเงิน
ใครเอาออกผ้าปิดปากตาย
ตายแน่ๆตายแบบไม่มีใครไปเผาด้วย <laughs> ฝากซอง หัวใจวายตายเขาก็ว่าเป็นโควิดตาย
เออ
<laughs> ไม่มีใครกล้าไปงานนะ
ไม่มีใครกล้าแล้ว
ไม่มีใครกล้าเลยจ้ะใครตายหนูฝากซองเด้อหนูไม่ไปเด้อ <laughs> วันนี้ขนมมีหลายไส้เลยนะทุกคน มีไก่หยองพริกเผา ไก่หยองธรรมดา มีเผือก มีข้าวโพด พิซซ่าปูอัด พิซซ่ารวม ปูอัดมายองเนส ไก่หยองมายองเนส ใบเตย ช็อกโกแลต โดนัทน้ำตาล เกลียว โดนัทช็อกโกแลต ใครจะกินขนมมาสามแยกนะ ซีเกาไม่มีตลาดนะคะ ตลาดหยุด3วัน มาที่สามแยกเด้อแม่ค้าเยอะแยะนี่ แม่ค้ากองกันเต็มหมดเลยเนี่ย มาให้ไว ใครอยากกินอะไรมีหมดสากกระเบือยันเรือรบ
ครับสวัสดีครับแปดสามครับ อยู่บ้านครับ ความกรุณา วางกับผม
แต่ว่าคนไม่ล้นเหมือนตอนที่เขาเปิดเมืองแรกๆนะจ๊ะเนาะเสาร์อาทิตย์แรกอะ
เนี่ยดูวันที่1 ตุลา
ใช่ไหม
เขาจะเปิดเมืองแล้ว นายกจะประกาศ โควิดจะติดก็ติดไป
<laughs>
ใคร
ค่อยว่ากันติดมาค่อยรักษาใช่ไหม
เออ
เราก็ save ตัวเอง
ที่ตายก็ตายไปไม่เกี่ยวกัน
ใช่ เรา save ตัวเองให้ได้มากที่สุด
แต่เราอยากให้เปิดเมืองใครจะติดก็ติดไป
ใช่
ดีกว่าเปิดแบบปิดเด้ปิดเราอดเด้
ใช่ รถก็ต้องผ่อน <laughs> มันไม่ได้หยุดให้เรานะเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้ติดโควิดกับเรา
บริษัทมันไม่ใช่หยุดให้เรานะเอาของเราทุกเม็ดนะ
อืม ใช่
บ้านก็ไม่ต้องเสียน้ำก็ไม่ต้อง
เออ เดี๋ยวนี้น้ำผ่อนได้6 เดือนแล้วทุกคน
โอ้ยเขามีให้
เขามีให้แล้วตอนเนี้ย
เอากลางทางไปเลย
นางโอเธอไม่ทำงานเหรอ เธอแอบมาดูไลฟ์สดฉันอีกแล้ว ข้าวโพดเหลือห้าแล้ว พิซซ่าปูอัดเหลืออีกสี่
ตัวก็สั่งแล้วเหรอ
นี่กำลัง ว่า มีอยู่เรื่อยๆไม่มากวันนี้ เงียบอยู่ อืม เออ เดี๋ยวว่าแต่ซีเกาแต่ตกมิงก็ยุ่มยำอยู่
รักษากันเอาเองนะ
เออเราก็ save ตัวเองนี่แหละ
อืม
นี่แหละแอลกอฮอล์ก็เอามาหมดแล้ว ไม่เป็นไรหรอก อืม เออ นั่นแหละยุ่งกันหมดแล้วทีเนี้ย อืม
จ้า
อืม เออ
โมโยจังเลย ชื่ออะไรเลย
อืม
มานี่ก่อนมานี่ก่อน ฝากซื้อของ
อืม
นะ
อืม เออ อืม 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 ดูอาการไปก่อนแหละ อืม เออมาแป๊บหนึ่งอีต้นโทรมาใส่ไม่รู้เห็น เออเออ ว่า เออ ก็ได้เรื่อยๆอยู่ ได้เยอะไหมขี้ยาง เออถ้านี้เสร็จแล้วก็ กลับมาเลยก็ มาไอ้ขวัญ เออแล้วลืมให้ตังค์แล้วไม่บอกว่าเอาตังค์เราก็ลืมตั้งไว้ให้
จนเขา
แวะมาเอาตังค์กันแต่ตัวเดียว
ตายก็ปล่อยมันตาย เรายังกันไม่ได้แล้วเราจะกันเยอะ
เออเราก็ลืม ก็ได้เรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็เงียบหน่อยนั่นแหละคนยังไม่ค่อยมาต้องเย็นๆด้วย
เออมันร้อน
ตอนนี้ร้อนไม่มีใครอยากออกจากบ้านหรอกตอนเนี้ย
ใช่
ใส่แมสหน่อยนะอยู่กับไอ้ขุนนั่น เออ เออนั่นแหละ <sighs> เหนื่อยกับประเทศนี้ร้อนเหลือเกิน เออเอากันนั้นถ้าเสร็จแล้วค่อยอันนี้มากันนั้น ค่อยมาเอาไว้เอาเบี้ยอืมอืมอืม
ปากเมงไม่รู้ใครติดใครติดไม่รู้กัน่
ใช
เขาก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้
ต้องกินแบบนี้
อย่าฆ่าห้ามมัน
มาล้างมาถือไปถึงนี้
เราไม่ไว้อยู่นี่
มาล้างมาถือไปถึงนี้หว่า
ให้ได้
บ้านรถไม้เป็นกันตรงนี้ไปถึงบ้าน รับไป จากนี้
ไม่มังกินข้าวเหรอ อะไร ไม่กินข้าวเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
วิ่งแม่ค้า ปวดฟันก็ปวดฟันเลย
เลยควักสื่อข้องเลยไหม
มาเสือไรเดี๋ยวเร็ว
เสือ